ได้ค่ะ
ครับผ่านไปแล้ว 7 นาทีครับ
7 นาทีไม่ถึง10 นาที
ประมาณค่อนถุงแล้วครับ นะฮะเพราะฉะนั้น
ได้ประมาณเท่านี้แล้วค่ะ7 นาที
นะฮะ เพราะฉะนั้นนี่ถ้าหลายๆท่านบอกโอ้ไม่มีเวลาครับปลีกเวลามาลำบากนี่ก็คงจะ สละเวลายังไงก็ตามท่านละไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับ นะฮะ โดยในเชิงของการให้เลือดจริงๆแล้วนี่น่าจะอยู่ที่15 นาที อีก15 นาทีเป็นการตรวจแล้วก็เป็นการซักประวัติเป็นการตรวจร่างกายเบื้องต้นครับ นะฮะแล้วก็เป็นการกรอกข้อมูลที่สำคัญบางประการ นะครับเพื่อจะใช้เป็นมาตรฐานในเรื่องของการพิจารณานะครับว่าของแต่ละท่านมีความเหมาะสมหรือไม่ในการที่จะให้บริจาคเลือดนะครับมีข้อจำกัดในบางข้อเช่นสุขภาพร่างกายของผู้ให้บริจาคเลือดผู้ให้เลือดเองเนี่ยนะครับ อาจจะว่าเป็นเลือดจางเกินไปหรือว่ามีโรคประจำตัวซึ่งเป็นข้อห้ามเลยนะครับนะฮะเช่นโรคติดเชื้อบางโรคนะครับเป็นข้อห้ามที่จะให้เลือดนะครับอันนั้นก็คงจะมีขีดจำกัดซึ่งเราจะรู้ได้จากแบบสอบถามไอ้ทั้งหมดจากการตรวจแบบสอบถามจากการกรอกแบบสอบถามแบบสัมภาษณ์ รวมทั้งการตรวจร่างกายเบื้องต้นการวัดความดันอะไรต่างๆเนี่ยเราให้เวลาประมาณ10 นาที นะครับและให้เลือดอีกประมาณ15 นาทีหลังจากนั้นก็พอเสร็จจากการให้เลือดก็จะมีการ มาคอยให้สภาพร่างกายฟื้นฟูสักหน่อยก็มีการดื่มน้ำ ดื่มนมอะไรต่างๆนะครับก็น่าจะประมาณสัก 5-10 นาที สรุปแล้วสลับเวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับในแต่ละท่านที่มีภารกิจ อย่างยิ่งนะครับในการบริหารเวลาก็ไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็สามารถจะ ได้อุทิศส่วนกุศลได้บุญ ในหลายๆเรื่องที่ให้กับคนไข้หรือผู้ป่วยที่ต้องการเลือดนะครับ ขอบคุณครับ อ่าฮะ โอเค
เดี๋ยวเอาภาพนิ่งก็ได้
ถ่ายรูป
จากการเก็บเลือดไปตรวจหาพวกเชื้ออะไร
ครับ จะต้องมีการเก็บเลือดเก็บตัวอย่างเลือดนะครับไปเข้าห้องแลบนะครับในการตรวจหาเชื้อบางเชื้อซึ่งเป็นข้อห้ามอย่างยิ่งนะครับ
น้องหมออันนี้ขวดน้ำ
ตอนนี้ก็ผ่านไป9 นาทีเศษแล้วนะครับผมได้บริจาคเลือดครบแล้วครับ อีก4 เดือน โดยประมาณโดยตั้งเป้าในใจก็คือประมาณสงกรานต์นะครับเดี๋ยวผมจะมาบริจาคใหม่มาพบกับท่านใหม่อีกหนึ่งครั้งนะครับ ปีนึงเจอกัน3 ครั้งครับ ขอบคุณครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับได้บุญกันเยอะ